สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปสำหรับคนชอบโหลดหนังนะครับ แต่ไม่สามารถโหลดใน YouTube ได้นะครับ จะเป็นเว็บทั่วไปสำหรับไว้ดูหนังออนไลน์นะครับ อ่า มันจะเป็นตัวนี้ครับ ไอ ดี เอ็ม Video Download นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จาก Google Play Store ได้เลยครับ ใช้งานง่ายครับ ผมลองดูแล้ว ง่ายมากครับ อ่า นี่ครับ เป็นตัวนี้เลย ตัวบนสุดนะครับ อ่า พอดาวน์โหลดมาปุ๊บนะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้ นี่ครับ ง่ายๆครับ ก็เข้าไป อ่า สมมติผมเข้าไปแล้วนะ นี่เป็นเว็บหนังที่ผมจะโหลดนะครับ อย่างหลายๆคนอาจจะมีเว็บที่ดูประจำอยู่แล้วแหละ แต่อยากเก็บโหลดเก็บไว้ดูในเครื่องนี้ใช่ไหมครับ อ่า ขั้นแรกก็คือพิมพ์หาตรงนี้ พิมพ์หาเว็บนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บ กดเข้าไปที่หนังที่เราจะดูครับ อ่า พอกดปุ๊บ จังหวะที่มันขึ้นสีส้ม ให้เรากดดาวน์โหลดเลย ไม่ทัน นะ ทัน นะครับ มันจะขึ้น คือขณะที่เราให้หนังเล่นนี่ เราจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ คือเราต้องกด stop ให้มันขึ้นสีส้มมาครับ มันถึงจะสามารถดาวน์โหลดได้ อ่า เป็นแอปดีๆอีกแอปหนึ่งที่เอามาแนะนำกันดีกว่านะ ผมว่ามันโหลดง่ายดี ผมโหลดมาหลายเรื่องแล้ว แล้วก็ความไวก็รู้สึกจะ โอ้ ไวมากครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วยังไงเพื่อนๆก็ลองใช้ดูกันครับ ผมว่าโอเคเลยแหละ